มัดอย่างนี้ ออกมาเพื่อให้ได้เป็นลายอย่างนี้ เขาทำมาได้ยังไง แล้วลายผ้าซิ่นนั้นมีเอกลักษณ์ยังไง แล้วเขาบอกมาว่าที่นี่อาจจะเป็นต้นกำเนิดของลายนาคด้วยนะ ผมเดินผ่านมาบ้านนี้ก็มีครับทำทุกบ้านเลยฮะ บ้านนี้ก็มีแต่บ้านนี้ดูลายแบบค่อนข้างสวยเลยนะ แล้วต้องขอขอบคุณธนาคารพัฒนาลาวหรือ LDB Bank นะครับ โดยที่ผมใช้แอปพลิเคชัน LDB Trust สามารถที่จะใช้จ่ายได้ทั่วแขวงหัวพันหรือทั่วสปปลาวเลยครับ สะดวกมากๆเลยครับ ก็ต้องขอบคุณธนาคารพัฒนาลาว LDB Bank ครับ ตอนนี้ผมยังอยู่ที่แขวงหัวพันครับ และที่นี่บ้านนาสลานะฮะ เมืองซำเหนือแขวงหัวพันครับ และได้ขึ้นชื่อว่าที่นี่เป็นจุดกำเนิดของทำผ้าซิ่นไหมนะ ผ้าซิ่นลาวนะครับ แล้วก็ที่นี่นะ ถือได้ว่ามีชื่อเสียง บางคนบอกว่าถ้าผ้าซิ่นเนี่ยต้องเป็นผ้าซิ่นของหัวพันครับ และวันนี้ผมมาอยู่ที่หมู่บ้านร่วม100บ้านเลยนะ ที่เขาเจ้าเฮ็ดผ้า มีการทำตำผูกทอผ้าซิ่นนะ ผมไม่แน่ใจผมพูดถูกหรือเปล่า แต่เขาบอกว่ามีการย้อมนิลด้วย ย้อมนิลก็คือสีนี้เลยไม่ใช่สีดำนะ แต่เป็นสีนิล แต่ที่นี่เขาใช้สีธรรมชาติครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าแต่ละสีเนี่ยเขาเจ้าเอามาจากวัตถุดิบอะไรนะฮะ แต่วันนี้ผมมาถึงแล้วครับที่หัวพันครับ เชื่อไหมครับว่าผมไปที่ตลาดเช้านครหลวงเวียงจันทร์ผมไปเห็นร้านขายซิ่นเต็มไปหมดเลย ผมไม่รู้เลย ว่าผ้าซิ่นนั้นมาจากแขวงไหนแขวงไหน แต่ผู้สาวผู้หญิงที่สปปลาวเขารู้ครับ แต่วันนี้เราจะไปไขกันนะฮะว่าเขาทำมาได้ยังไง แล้วลายผ้าซิ่นนั้นมีเอกลักษณ์ยังไง แล้วเขาบอกมาว่าที่นี่อาจจะเป็นต้นกำเนิดของลายนาคด้วยนะ ลายนาคนั่นคือลายนาคโบราณ ได้ขึ้นชื่อเป็นมรดกโลกของสปปลาวด้วยไปดูกันในแต่ละบ้านนะข้าเจ้าเฮ็ดหยังแล้วทำมาได้ยังไง แล้วราคาเท่าไหร่
จะเอาเบอร์หอมนี่ไปแช่เป็นแบบนี้
อ๋อ นี่เคล็ดลับเลยนะเนี่ย บอกเลยนะเนี่ย
โล
ก่อนจะมาเป็นผ้าซิ่นนะฮะ ตอนนี้ต้องมาย้อมก่อน ผมได้ยินมาว่าย้อมนิลก็เพิ่งเคยได้ยิน แล้วสีอย่างนี้ทำมาจากอะไร วันนี้ผมมาเจอแนวโฮมบ้านครับ สบายดี
เจ้าสบาย
สบายดี นี่ถืออะไรมาครับเนี่ย
อันนี้เป็นเบอร์หอม
อ๋อ
อันจิมะยมสีธรรมชาติ
ใบเนี่ย
สีโมนิน
มาจากนี้
แม่นแล้ว
เชื่อบ่ล่ะ
อัน
บ่เชื่อหรอก
สีนี้มาจากใบนี้
เอาสีนี้มาจากใบนี้
อันนี้เป็นน้ำหอม น้ำหอมมาจากใบหอม
อ๋อ
แม่นแล้ว
บ่เชื่อเลย เพราะจริงๆสีเขียวเด้อ แล้วจะทำยังไงให้ออกมาเป็นสีนี้ เออ แปลก
อันนี้เฮาไปแช่ได้ 3 มื้อ 3 คืน แล้วเฮาก็จิทาวเอาใบ เอากากมันนี่ออก
โดย
ออกแล้ว ขั้นตอนต่อมาเฮาเอาปูนนี่เสิร์กับอันน้ำหอมนั้นให้มันพอดี แล้วเฮาจะแกง แกงดนๆ
โดย
แล้วน้ำหอมนี่มันจะก้ามลงทางเต้อเนาะ เฮาปะไว้ เฮาแกงพอแล้วน้ำหอมนี่มันจะ ຂວດລົງທາງເຕີນ້ຳເສືອມັນ ເຮົາຈະຍິນຖິ້ມ ຍິນຖິ້ມແລ້ວ ເຮົາເອົາມາເສືອຄຸໄວ້ນີ້ ມັນລະຈະກ້າມເປັนแบบนี้
อ๋อ นี่เคล็ดลับเลยนะเนี่ย บอกเลยนะเนี่ย
ແລ້ວເປັນແບບນີ້ແລ້ວ ເຮົາຈະເອົານ້ຳຫອມນີ້ໄປເສືອກັບໝໍ້ນິນ ອັນນັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ເອົາໄປເສືອໝໍ້ນິນມັນ ເຮົາຈະໄດ້ເອົາອັນເສືອເຫຼົ້າຂາວເດ້ ເສືອນ້ຳດ່າງ ອັນນີ້ເປັນວ່ານ້ຳດ່າງ. ເຮົາກ່ອນຈະຫົວດ່າງນີ້ ຖ້າເຮົາບໍ່ເສືອເຫຼົ້າກັບເສືອດ່າງ ມັນຈະບໍ່ເປັນສີນີ້.
โดย นี่คือเคล็ดลับเลยนะ
ເຈົ້າ.
เมื่อกี้พี่เขาบอกนะครับ นั่นก็คือใบไม้เนี่ยแหละฮะ เอาไปแช่นะครับ 3 วันเลยจนกระทั่งเปื่อยนะ แล้วเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้สีของน้ำมาแล้วนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเขามีปูนขาวครับ เพื่อเอาไปผสมกับน้ำนั่นแหละ แล้วเอาไปแกว่งเพื่อให้กากนั้นน่ะตกตะกอนออกมาเป็นตัวนี้เลย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เอาเหล้าขาวเนี่ยไปผสม เพื่อที่จะทำกรรมวิธีบางอย่างเนี่ยในการย้อมแหละ เขาเจ้าบอกว่าไอ้วิธีการเนี่ยทำครั้งหนึ่ง สองครั้ง สามครั้ง เพื่อให้ได้สีที่เข้มขึ้น ถ้าเกิดเป็นสีนิลอ่อนๆ ก็ทำสักเทื่อสองเทื่อ
ແມ່ນລະ.
ถ้าจะได้สีนี้ขึ้นมาเนี่ยต้องใช้
สาม
สามเทื่อ เมาเลยครับ ผสมเหล้าขาว <laughs> นี่คือเขาเรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้านที่เขาสืบต่อกันมานะ ถ้าเราไม่รู้บางทีเนี่ยบางอันบางสีเขาเจ้าก็อาจเอามาจากเมล็ดพืชบางอย่างต้มกับน้ำแล้วได้เป็นสี แต่อันนี้มีกรรมวิธีที่ค่อนข้างที่จะยุ่งยากมากกว่า ผมเดาว่าคงทนมากกว่าและถนอมเนื้อผ้ามากกว่านะ
ເປັນຢາເດ້ ອັນສີໃບຫອມນີ້ນະ. ສົມມຸດວ່າບ່ອນເຮົາເຈັບນີ້ ເຮົາຕ້ອງເອົາແພດຳນິນໄປພົກອັນນັ້ນ ແລ້ວເຮົາຍັງໄປມົບໆຊື່
แล้วก็หายคัน
ເຈົ້າ.
อ๋อ เป็นยาด้วย อ๋อ เพราะว่าสรรพคุณของกันคันหรืออะไรบางอย่าง อย่างนี้นี่เอง เราได้เกร็ดความรู้เลยนะครับ ว่าจริงๆ แล้วสีธรรมชาติที่เกิดขึ้นมาจากสิ่งที่เขาเจ้าเฮ็ดกันอยู่เนี่ย มันคือมีสรรพคุณอะไรบางอย่างซึ่งดีกว่า มันยากกว่าก็จริง เพราะการย้อมอย่างเงี้ยใช้เวลาต้องสามครั้ง ถ้าย้อมทั่วไปก็ใช้แค่ครั้งเดียว แต่นั่นคือการถนอมผ้า ถนอมสี มันก็จะสลายไปพร้อมกับกาลเวลา แต่อันเนี้ยใช้วิธีการอย่างเงี้ยมันซึมเข้าไปในเนื้อไหม เนื้อฝ้าย
ແມ່ນແລ້ວ.
เนาะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เราใส่ไปนานๆ แล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยซีด ใช่ไหม แม่นแล้ว และขณะเดียวกันสรรพคุณของพืชที่เราเอามาใช้เนี่ยก็เป็นสรรพคุณของยาด้วย อย่างเมื่อกี้ที่พี่เขาบอกไป เราใส่เข้าไปแล้วเนี่ย สมมุติว่าเราคัน มีเป็นผื่น ผ้าที่มาจากอันเนี้ย มันสามารถช่วยบรรเทาได้
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ແມ່ນແລ້ວ.
ภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆ นี่แบบความรู้ใหม่จริงๆอยากไปดูว่าหลังจากนี้แล้วเนี่ยให้กลายเป็นผ้าซิ่นเนี่ย
ເຈົ້າ ແມ່ນແລ້ວ ຢາກໄປດູ
อยากไปดู
ເຈົ້າ.
<laughs> บ้านไหนก็ได้เลยใช่ไหมเพราะทุกบ้านทำหมดเลย
นี่
นี่คือทุกบ้านต้องมีเลยนะ มีกี่ มีอะไรเลยใช่ไหม
ມີ ມີ
เนาะ
ເຈົ້າ.
จากเมื่อกี้นะครับที่เราย้อมนิลมาเรียบร้อยแล้วนะ แต่อันนี้เป็นอีกวิธีการหนึ่ง ถ้าอันนั้นเนี่ยจะเป็นลักษณะของผ้าผืนเดียวที่เป็นสีเดียวนะ แต่อันเนี้ยถ้าเจ้าเป็นลักษณะของมัดย้อม เรามัดเราก็เอาไปย้อมเพื่อให้ในส่วนของการมัดเนี่ยโดนสีน้อย แต่ในส่วนของที่ไม่โดนมัดเนี่ยก็จะได้กลายเป็นสีทึบ แล้วก็เจ้าก็จะมัด แล้วก็จะเป็นการปั่นเนาะ ปั่นเข้าไปเป็นม้วนเพื่อให้ได้เป็นลักษณะนั้น ซึ่งผมเห็นไปตรงนั้นแล้วเนี่ย เริ่มต้นมายังไง การมัดย้อมอย่างนี้ออกมาเป็นผืนอย่างนั้นเลย ซึ่งเป็นลายที่สวยมาก ขึ้นอยู่กับว่าเรามัดยังไงเท่านั้นเอง ถ้าเรามัดทีลายผ้าออกมาก็จะเป็นอีกแบบนึง ตอนนี้เรามัดแบบนี้ลายผ้าออกมาเป็นแบบนั้นอะ ยากเนาะ งงมากเลย ความชำนาญอย่างเดียวเลย นี่ไงคุณ เมื่อกี้ที่เราเห็นกัน นั่นคือมัดหมี่ นั่นคือมัดย้อมนะ นั่นก็คือเขาเจ้ามัดเพื่อให้เกิดเป็นลายแล้วไปย้อม จากไหมสีขาวๆเนี่ย แล้วกลายเป็นสี แล้วเสร็จแล้วเราเอาไปตำหูก กลายเป็นซิ่น กลายเป็นผ้า โห เขาเจ้าก็ต้องรู้นะ ว่ามัดอย่างนี้ออกมาจะได้เป็นซิ่นอย่างไร เป็นลายอย่างไร โอ้ ยากนะ <laughs> ชำนาญมาก แล้วดูแต่ละลายนี้แตกต่างกันเลย ขึ้นอยู่กับการมัดเลย อันนี้เนี่ยมัดหมี่ออกมาแล้วไปย้อมเนี่ย อันนี้กำลังทำลายอะไรครับ
ลายนาค
ลายนาคเหรอ
เขาเอิ้นลายนาค ลายບູຮານນະ.
ลายบูฮาน
ກໍມານີ້ ອັນນີ້ມານີ້.
อ๋อ ไปต่อไปเรื่อยเลย นี่ยังบ่แล้วเนาะ
ຍັງບໍ່ແລ້ວ.
ก็ต้องไปต่อไป
ໄປຕໍ່ຄືນີ້ ມານີ້.
โอ้
ແລ້ວນີ້ກໍມານີ້ ເຮັດໜ້າມານີ້ໃສ່.
โดย ผมมองบ่ออกเลยนะ ว่าจะเป็นนาคยังไง
<laughs>
แล้วก็ทำทั้งหมดประมาณกี่ลายอะที่นี่ หรือว่าจริงๆแล้วทำได้เบิดเลย
ຄັນມີລາຍມາເບິ່ງລະທຳໄດ້ໝົດ.
เอาลายผ้ามาให้ดู เอาลายผ้ามาให้เบิ่ง แล้วก็พี่ก็มัด มัด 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 แล้วไปย้อม แล้วออกมาได้
ເຈົ້າ.
คุณ นี่
ຄັນມີລາຍ
นี่ไม่ใช่ฝีมือนะ เขาเรียกว่าจินตนาการ หรือว่าอะไรบางอย่างก็ไม่รู้อะ ก็แบบว่าคุณสามารถที่จะมัดแล้วก็ออกมา เพื่อให้ได้เป็นเส้นด้ายที่สีมันไม่เท่ากันแหละ แต่เอาไปตำเพื่อให้ได้เป็นผืนอย่างนี้
ຕຳເປັນສີນີ້ ຍ້ອມສີແດງກໍເປັນສີ ຍ້ອມສີດຳກໍເປັນຈັ່ງຊີ້.
โอ้ มาเห็นอีกอันหนึ่ง นี่แค่สีสองสี แต่เนี่ยไปย้อม
ຍ້ອມ ມັດແລ້ວ ເຄ່ຍແລ້ວມາແຈະ ອັນນີ້ມັນເຮົາແຈະ ແຈະເອົາ ທາ ທາເອົາ.
ทาเอา อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะ คือเอาไปย้อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ย้อมสีแดงเนาะ แล้วก็เอาสีอื่นๆเนี่ยเอามาแต้ม แต้ม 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 ถึงได้ออกมาเป็นอย่างนี้ โห ยากขึ้นไปอีก <laughs> นึกว่าอันนี้ยากแล้วนะ อันนี้ยากขึ้นไปอีก
ອັນນີ້ຍາກກວ່ານີ້.
โอ้ นั่นน่ะสิ
ອັນນີ້ຍ້ອມແລ້ວລະ ຕຳເລີຍ.
ตำเลย
ອັນນີ້ລະຍັງໄດ້ເສື້ອສີ.
อ๋อ เนาะ
ອັນນີ້ລະຝ້າຍ ອັນນີ້ລະໄໝ.
ອັນນີ້ລະໄໝ ໄໝມ່ອນ.
ໄໝມ່ອນนะ
ແມ່ນຝ້າຍ.
โดย ต่างเลยเด้อ นี่ไหมม่อนนุ่มมาก
ອັນນີ້ລະຝ້າຍ.
ອັນນີ້ແມ່ນໄໝມ່ອນ.
อ๋อ ไหมม่อน
ອັນນີ້ແມ່ນ
อันนี้คือฝ้าย
ຝ້າຍທຳມະຊາດເຮົາເຮັດເອົາເອງ.
โอ้ย คุณ ผมจับแค่นี้ยังนุ่มเลยนะ ไหมม่อนจะแบบแพงกว่า นุ่มกว่า
ແພງກວ່າ.
ແພງກວ່າ.
มันยากขึ้นไปอีกนะ ผมเห็นตรงนู้นตรงนู้นแล้วนะ มาอันใหม่อีก ยากเข้าไปอีก นี่วิชายังไม่หมดเลยนะ เอาออกมาให้เบิ่งนี่แบบว่า
ຫັດ ສົມມຸດຫັດໄໝ ເຮົາລະມາຕຳໃສ່ເຄືອໄໝເນາະ.
ໂດຍ.
ເຄືອໄໝໂລດ ບໍ່ມີເຄືອຝ້າຍນີ້ນະ ບໍ່ມີຝ້າຍຈັກເສັ້ນ.
ໂດຍ ต่างเลยเด้อ
ໂຕນີ້
อันนี้คือ
ອັນນີ້ລະຝ້າຍ.
อันนี้คือไหมม่อน
ໄໝມ່ອນ.
ต่างเลย
ເຈົ້າ.
มันคือผ้าไหม ผ้าไหมม่อนนั่นเอง มีความแบบเงาวาว แล้วก็นุ่มมือมากๆ ผ้าฝ้ายก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
เจ้า.
ไอเนี้ยแพงแน่นอนเลย วิธีการทำนี่ยากมากๆ เลยนะ แต่อันนี้เนี่ยก็ถือว่าถูก เพราะว่าจริงๆ แล้วเป็นไหมม่อน เป็นผ้าไหมอะนะนะฮะ
ผ้าไหม
แล้วก็ดูมีความรู้สึกว่าทำยากมากๆ เลย
เจ้า.
ถือว่าผ้าซิ่นของหัวพันเป็นอันดับต้นๆ เลยที่มีชื่อเสียง
ເຈົ້າ.
ถ้าใครจะบอกว่าผ้าซิ่นมาจากหัวพันก็รับรองรับประกันเลยว่าจริงๆ ว่าทุกคนอยากได้ไว้ครอบครอง
เจ้า.
ได้แล้ว โอ้ย เดี๋ยวก่อนจ่ายเงินนะ <laughs> ถ้าใครอยากจะมาซื้อผ้าไหมม่อน ผ้าฝ้ายสวยๆ ราคาถูกๆ มาถึงถิ่นเลยนะ มาที่นี่ครับ บ้านนาศาลานะฮะ ที่เมืองซำเหนือ แขวงหัวพัน ยินดีต้อนรับทุกที่เลย ทุกบ้านเลย เข้ามาเยี่ยมชมเลย ทุกบ้านผมเดินไปนี่มีตำผูก มีย้อม เข้ามาชมได้เลย พี่ๆ ใจดีมากๆ เลยทุกคนครับ ให้ราคาพิเศษกันเลยเนาะ เชิญเลยเด้อ ขอบคุณมากๆ เลยครับ ที่ได้เข้ามาแล้วก็ได้เยี่ยมชม แล้วก็ตำให้ดู ย้อมให้ดู คนลาว เนี่ยคนลาวเหมือนกัน
ไทย
คนลาว
ไทย ไทย
ว้าว ลาวซะขนาดนี้ ชื่อหยัง
ต้า
ต้า เนี่ย ตุน
แน็ก
แน็ก
ไปไปพี่เนี่ย พี่ โอ้ย รุ่นเดียวกันเลย
ขอบใจหลายๆ ໂດຍ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ ก็คราวหน้านะ
ເຈົ້າ.
ถ้าเราจะไปไหน เราจะไปทำอะไร ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กับช่อง THAILAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ สบายดี
ເຈົ້າ.
ຂອບໃຈເດີ້ ຂອບໃຈ.
ເຈົ້າ.